แม้ว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้ว แต่ในเดือนตุลาคม หกห้า ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังสามารถใช้สิทธิ์เดิมได้อยู่ค่ะ อย่างไรก็ตาม ก็จะมีความช่วยเหลือบางมาตรการที่สิ้นสุดลงตั้งแต่เดือนกันยา หกห้า เช่น เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ซึ่งคงต้องรอติดตามข่าวต่อไปค่ะ ว่าจะมีการต่ออายุมาตรการออกไปอีกหรือไม่ ดังนั้นก็เท่ากับว่าในส่วนของเดือนตุลาคมนี้ เงินช่วยเหลือเบื้องต้นที่ผู้ถือบัตรจะได้รับ ก็จะมีดังต่อไปนี้ ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกห้า ได้รับเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค คนละ สองร้อย บาทถึง สามร้อย บาทต่อเดือน กลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น ได้ สามร้อย บาท กลุ่มที่มีรายได้เกิน สามหมื่น ได้รับที่ สองร้อย บาทค่ะ ต่อไปเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ได้รับอยู่ที่ สอง เดือน เดือนละ สองร้อย บาท ตั้งแต่เดือนกันยาถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับ สอง เดือนรวมกันเป็น สี่ร้อย บาทนะคะ ก็เพื่อซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าประชารัฐ และซื้อสินค้าบริการจากร้านค้าผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า รายการนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ค่ะ และไม่สามารถสะสมยอดไว้ใช้ในเดือนถัดไปได้ ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนค่ะ ต่อไปเป็นรายการค่ารถโดยสารสาธารณะ ค่าโดยสารรถเมล์ รถไฟฟ้า ห้าร้อย บาท ใช้ชำระค่าโดยสารด้วยระบบ e-ticket เฉพาะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใน เจ็ด จังหวัดก็คือ กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐมค่ะ ค่าโดยสารรถบขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ ห้าร้อย บาทต่อเดือนค่ะ ต่อไปเป็นวงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม สำหรับผู้ถือบัตรคนจนทั่วไป หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือนค่ะ โดยครม.ก็มีมติให้ต่อมาตรการการช่วยเหลือ ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม เพิ่มเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน จากเดือนค่ะที่ได้รับอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท เริ่มตั้งแต่เดือนตุลา พฤศจิกา ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แต่ปัจจุบันกระทรวงพลังงานก็อยู่ระหว่างขอรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี จึงคาดว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะสามารถใช้สิทธิ์ส่วนเพิ่ม ห้าสิบห้า บาทต่อ สาม เดือนได้ ในช่วงปลายเดือนตุลาคม หกห้า ค่ะ ในวงเงินซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับร้านค้าหาบเร่แผงลอยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อเดือนครม.มีมติให้ต่ออายุมาตรการช่วยเหลือส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มให้แก่ร้านค้าหาบเร่แผงลอยได้รับไม่เกินคนละหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมหกห้านะคะ วันที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็จะมีรายการเงินสดเข้าค่ะก็จะเป็นค่าไฟฟ้าได้รับไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะก็จากเดิมมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาแก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งได้หมดเขตในเดือนกันยาหกห้าแต่ว่าทางครม.ก็มีมติเห็นชอบให้ต่ออายุมาตรการดังกล่าวออกไปอีกเจ็ดเดือนเลยค่ะตั้งแต่เดือนตุลาคมหกห้าไปจนถึงเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็เท่ากับว่าบัตรคนจนยังได้รับความช่วยเหลือดังต่อไปนี้ค่ะกรณีใช้ไฟไม่เกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนติดต่อกันสามเดือนให้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟรีค่ะตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าท่านใช้ไฟเกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนให้ใช้สิทธิ์ตามมาตรการนี้ในวงเงินสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนกรณีใช้ไฟฟ้าเกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะต้องจ่ายค่าไฟเองทั้งหมดค่ะสำหรับผู้มีสิทธิ์นะคะก็คือครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินกำหนดและได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยถ้าเคยลงทะเบียนแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ทันทีไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ
ผู้ถือ
รายการถัดไปเป็นค่าน้ำประปาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนต่อครัวเรือนจากกรณีใช้น้ำประปาเกินหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทก็จะได้รับเงินช่วยเหลือในวงเงินหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าหากว่าส่วนเกินนี้ท่านต้องชำระเองนะคะสำหรับผู้มีสิทธิ์ก็คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดและได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยถ้าเคยลงทะเบียนแล้วก็จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ทันทีไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะโดยต้องนำใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าและใบแจ้งค่าน้ำประปาไปชำระเงินตามปกติก่อนค่ะจากนั้นทางหน่วยงานจะส่งรายชื่อผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาในวงเงินที่กำหนดให้กรมบัญชีกลางสั่งจ่ายเงินคืนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่องทาง e-money ของเดือนถัดไปนะคะสำหรับรายการนี้ก็สามารถกดเป็นเงินสดได้ค่ะสำหรับผู้ที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถสอบถามได้ที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือที่เบอร์กรมบัญชีกลางโทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาราชการนะคะ